นี้อาจจะ แย่หน่อยที่ได้ต้องหยุดทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าดีใจมากๆที่ได้ยังมีโอกาสได้ทำงานในส่วนของการเป็นรัฐมนตรีว่าการ ของวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จริงแล้วเนี่ยอยากให้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่เหมือนหลายๆประเทศเช่นอย่างเกาหลีใต้เขามีกระทรวงวัฒนธรรมของเขานะคะดิฉันเคยได้มีโอกาสได้คุยกับทูตตอนที่ยังเป็นหัวหน้าพรรคนะคะก็ รู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยใช้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เป็น กระทรวงหลักเลยในการที่ทำให้ รายได้ของประชาชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นรายได้ใหม่ๆอันนี้แหละค่ะเป็นมุมมองที่อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายที่เคยพูดต่อประชาชนไปแล้วก็อยากทำให้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็น key หลัก ในการที่จะ drive ในการที่จะขับเคลื่อน อาชีพใหม่ๆหรือว่าโอกาสใหม่ๆให้กับพี่น้องคนไทยนะคะก็ถือว่าได้พักหน้าที่ของนายกแต่ก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบ